สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ครับ เช้าวันเสาร์ก็แวะ ตรงนี้เป็น สวนน้อยย่าน กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีครับ นี่มีต้นบอน เขียวชอุ่มชุ่มชื้นครับต้นบอนครับ นี่ต้นมะพร้าวหนึ่งต้นยืนต้นอยู่โดดเดียวโดด ต้นเดียวโดเดครับส่วนต้นนั้นยังไม่โตครับ นี่คือ <coughs> ธรรมชาติหน้าฝนครับ นี่ธรรมชาติหน้าฝนทั้งชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำดีมากเลยครับ นี่ครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นี่ใครรู้จักมั่งครับนี่ อันนี้ก็สวยงามแปลกๆนะครับ ใบมีลายขาว สวยงามครับ นู่นต้นบอนครับแล้วก็ต้นมะพร้าว ครับนี่ต้นนี้เก่าแก่แล้วครับต้นมะพร้าวต้นนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่า50-60 ปีครับต้นนี้ครับ ตรงนี้คือทางเข้าบ้านครับนี่ครับ ทางผ่านทุกวันก่อนถึงเข้าบ้านแล้วก็ผ่านทุกวันแหละครับ เห็นอยู่ทุกวันทุกวันแต่เราก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็เลยถ่ายคลิปแบ่งปันกันดูครับ ตรงมุมนู้นก็มีต้นสักอยู่ต้นหนึ่งนู้นตรงนั้นต้นสักครับ นี่ครับ ธรรมชาติ ข้างทางก่อนเข้าบ้านครับ นี่มีต้นบอนครับ นี่ครับ นี่ต้นมะพร้าวต้นนี้นี่50-60 ปีได้มั้งครับ อยู่คู่กับต้นนี่ต้นมะขามต้น นะครับ ต้นนู้นน่าจะเป็น ต้นมังคุดหรือเปล่ามันต้นนู้น ธรรมชาติสวยงามดีครับแถวนี้อากาศดีนะครับ นี่ครับแถวบ้านแถวนี้อากาศดีมากเลยครับนี่ วันนี้กรุงเทพปริมณฑลท้องฟ้า มีเมฆนะครับ มีเมฆบางๆนะครับคาดว่าอาจฝนจะตกครับเช้าวันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี้ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ นี่มีป่าบอนครับ ให้ดูความ เขียวชอุ่มชุ่มชื้นของธรรมชาติครับ ย่านกรุงเทพปริมณฑลครับ ก็ได้เวลาสมควรแล้วจะเดินทางต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงไม่มีสาระอะไรครับ แต่ธรรมชาติมันสวยงามนะครับ เลยชอบผม นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ